สวัสดีครับ พบกับวิโรจน์ โมดิฟายเช่นเคยนะครับ อันนี้ก็เราจะมาทดสอบ เต่าสับพรวนนะครับ สำหรับนาหยอด อันนี้ก็ทดลองไปแล้วนะครับ ถือว่าโอเคครับผ่านครับในนาน้ำ ต้นหญ้านี้ล้มขาดเป็นท่อนเป็นท่อนเลยครับ นี่ตรงในน้ำครับ เร็วจริงๆครับ อันนี้เร็วกว่าถางครับ แต่ใช้ในนาน้ำ เดี๋ยวผมจะทดสอบตรงนี้ให้ดูนะครับว่ามันใช้งานได้จริงไหม นี่ครับพบกับพระเอกของเราได้เลยครับ นี่ครับ รถถางหญ้ารุ่น2นะครับ ในการเพิ่มอุปกรณ์เสริมจะเป็นเตาสับพรวนครับเนี่ยเป็นใบมีดตัวนี้ครับ เป็นมีดสับพรวนครับ วิ่ง2ล้อเหมือนกับล้อรถไถเดินตามนะครับ ดัดแปลงตามรถไถเดินตาม เพื่อมาเสริมกับรถถางหญ้ารุ่น2ครับ อันนี้ล้อนี้ก็เพิ่งทำเองครับลองทำดูครับ แต่อันนี้ ที่จริงผมไม่ได้ใช้ล้อนี้ครับผมใช้ล้อตันนะครับ พอดีล้อหมดสต็อกครับก็เลยหาสรรหา เหล็กทำเป็นวงล้อ เพื่อมาจะทดลอง ตัวนี้ให้ ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ โอเคครับ เชิญชมได้เลยครับผมแถวนี้ ครับเห็นว่าสบายสบายครับ ครับตามสบายครับ นี่ครับหลังจากที่เราทดลองไปเมื่อกี้นะครับ ดินนี่ร่วนอย่างดีแล้วครับต้นหญ้านี่เขาสับอย่างดีครับผม สำหรับต้นโคลนก็ กำลังสวยครับต้นโคลน ต้นข้าวอยู่ส่วนต้นข้าวครับเนี่ย นี่ครับดูครับเป็นโคลนครับตรงที่มีในน้ำครับ มีต้นข้าวนะครับ ดัดแปลงให้แล้วนะครับนี่สำหรับ ในนาหยอด เราต้องใช้เครื่องยนต์ กว่าจะสตาร์ทเครื่องติดครับเราใช้แบบนี้ง่ายกว่าครับ สำหรับชุดนี้นะครับ สำหรับชุดนี้รุ่น2ตัวรถนี้มันอยู่ที่ 1,250 บาทนะครับ สำหรับตัวรถ บวกตัวรถมันจะมีใบมีดถางให้ด้วย ส่วนตัวสับพรวนนี้ ผมตั้งราคาอยู่ที่700 บาท คือมาใส่กับรุ่น2อย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ก็ถ้ารวม ทั้งตัวรถและสับพรวน ราคาก็ อยู่ประมาณ ราคาก็อยู่ที่ราคา 1,950 บาทนะครับเฉพาะตัวรถกับ ไอตัวสับพรวน รุ่นนี้ก็ มันสามารถเพิ่มได้หลายตัวนะครับมีตรงนี้จะเป็นที่วางตะกร้านะครับ ถ้าท่านใดอยากสนใจตัวที่วางตะกร้าด้วย ตัวที่วางตะกร้าก็อยู่ที่250นะครับราคามันแล้วไอตัวจะมีคราด ช่วงฤดูเก็บเกี่ยวก็จะเป็นช่วงฤดูการตากข้าวนะครับ ตากข้าวเราก็ถอดตัวนี้ออกครับเพื่อจะใส่คราด สำหรับตากข้าวนะครับ ประโยชน์ใช้สอยจะรวมเอาไว้อยู่จุดคันเดียวนะครับ เพราะตัวรถนี้อยู่ที่ 1,950 บาทบวกไอ้ตัวนี้ด้วยแล้วครับ ถ้าบวกค่าขนส่งอีกค่าขนส่งอยู่ที่200กว่าบาทนะครับ ค่าขนส่ง250ตามที่ผมส่งตลอดนะครับ ไอ้ตัว รวมแล้วก็อยู่ที่ ถ้ารวมรถ รวมเตาสับพรวนแล้วก็รวมค่าขนส่งก็ที่ 2,150 บาทนะครับ ถ้าสนใจก็สั่ง ซื้อสั่งจองได้ครับ ตอนนี้ก็ทำแทบไม่ทันครับเพราะว่า มี ท่านเขามาบางท่านเขาก็สั่งซื้อโดยตรงบางท่านก็สั่งซื้อทาง Shopee นะครับ เพราะว่า Shopee ผมก็ โพสต์ขายเหมือนกันนะครับใน Shopee สำหรับท่านที่สนใจเก็บเงินปลายทางนะครับ บางท่านเขาไม่ไว้วางใจครับเขากลัวโกงครับ ก็ต้อง เก็บปลายทางครับผม นี่ครับ นี่ครับหลังจากที่เรา ทำไปเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ ต้นหญ้านี่ล้มครับ ต้นข้าวนี่สวยครับ อันนี้ผักบุ้งนะครับผักบุ้งที่ผมปลูกตอนฤดูแล้งครับ ผักบุ้งยังขาดนะครับ นี่ครับทีนี้ก็ร่องน้ำตรงที่มีน้ำครับ นี่น้ำครับนี่น้ำ นี่ตามร่องน้ำครับ สำหรับแปลงนี้ก็เป็นแปลงทดสอบ แล้วก็แปลงแบบว่า เป็นทำนาอินทรีย์นะครับ ใช้อินทรีย์ 100% ครับไม่มีเคมีมายุ่งเกี่ยวครับ ถึงแม้ไอ้นาข้างๆเขาจะ ใช้เคมีแต่ผมก็จะทำเป็นอย่างนี้ครับ เอาหญ้าเนเปียครับปลูก ตาม คันนา ป้องกันสารเคมี จากสวนของคนอื่นเขามันลอยมานะครับ จะเป็นกำแพง กัน สารเคมีจากสวนของอื่นเขานะครับ นี่ทดลองให้ช่างภาพลองทำดูครับ นี่คือช่างภาพของเรานะครับ เป็นคนถ่ายทำวิดีโอทั้งหมดครับ นี่ครับหลังจากที่เราทำไปแล้วนะครับเมื่อกี้ ตอนนี้คือตรงนาโคกนะครับ ตรงนาที่มีน้ำ ก็ประมาณนี้ครับมันก็พรวนครับเป็นพรวนไปในตัว แบบนี้เร็วครับเร็วกว่าทางครับ นี่ครับเข็นไปทั้งวันครับ เดินไปเดินมาย่ำไปย่ำมาครับ หญ้ามันก็ตายครับไม่เหลือครับ ตัวนี้ไม่ต้องออกแรงเยอะ ทางไปธรรมดาธรรมดาครับ สำหรับเต่าสับพรวนตัวนี้ผมก็เห็นปัญหาเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ ผมลองเอาล้อนี้ดูครับ มันจมครับเพราะว่าล้อมันเล็ก ถ้าล้อใหญ่คงไม่จมครับ คือผมจะไปเพิ่มเติมก็คือจะเป็นสกีข้างหน้านะครับ แทนล้อ เปลี่ยนจากล้อเป็น ใส่ติดตั้งสกีแทนนะครับ สำหรับลุยนาตม หรือนาที่มีน้ำนะครับ แต่ราคาก็จะเพิ่มขึ้น นิดนึงเพราะว่า ต้องดูราคาเหล็กวันนี้เหล็กราคา ขึ้นราคาไปเรื่อยนะครับ นี่ครับถ้าสนใจก็ สอบถามได้นะครับ อันนี้สำหรับนาข้าว ครับผมขอจบ ทำ ทดสอบเพียงเท่านี้ครับ กดติดตามกดแชร์ กดถูกใจให้ด้วยนะครับหรือมี ข้อชี้แนะ อะไรดีๆก็ช่วยแนะนำผมด้วยนะครับผมก็ สรรหาทดลองไปเรื่อยนะครับ หาแนวสบายเร็ว ทำนาโดยไม่ต้องใช้สารเคมีครับ ใช้เครื่องจักร ช่วย นิดนึง ครับขอบคุณครับผมที่รับชม สวัสดีครับ